สบายดีทุกคนอาเหลือม่อีมมอกเลยวันนี้พาทุกคนมากินอนะ่ะตำปลาเซลมอนอยู่อยู่หานเดอ้อบอร์เตัมอยู่เพื่อนมีเสียงเพลงไงหานกระหันซิวๆเนาะเออมีมีหลายคนเด้อเดือดหันกล่องให้เิยงบ่เหเฮนสามเดือนมันจองเดืจอง เดี๋ยวเบิ่งกล่องให้นเด้อเดี๋ยวลงมาได้นิดตำปลาเซียวหมอนแต่ว่าบุเห็นปลาเซียวหมอนมีอยู่แต่ว่าบุไลเดี๋ยวสูดเด้อกล่องไอเด้อ dingin di siang teh, bumi siang kahang. tak bersayang juga, tapi dang juga, bersayang ke dang. kini yang cium, kalau terus pun kena cium. cakap bel. hey, muka kau mesti kena tambal, tambal kaler. มึงะบบอะแนลองจะค้องหางเผยเพลงก็ไม่ได้ ได้ในบุฟเฟ็ดขาบอกอเ,เอาบุฟเฟตไงต้มปลาเซียมอนแต่ว่ามีมะฮุงมีถั่วดินแล้วกะ็มีมะทั่วหลายอย่าง บรรยากาศดีมีลมอีกลมหน้าวัวดอีอม,อม สองเลยเสียงบ่จักเสียงลมจักเสียงเพลงมันสิปิดกันค่อยปิดกันมันแบบบางทีบางเพลงมันถึงลขสิอาดแต่เฮามันสเป็นรือบ่ถ้ม่นีย ขืนฉีดไลน์หรอือเปล่าเอาลุงแต่ลายเนี่ยคลิปตัวเขากินอยู่หน้านี่ค่ะแต่ลาย400ป้ายคนคนเบิง้งถ้าว่าดุ้นๆมันกรสีมีลายเนาะแบบข,ข้าวเเบิง้งตลอด

แล้วะเหิดบ yeah. ุญอยู่เพื่อนก็เลยแบบสูงซวยเบียคเียนัโอ้ยกิเป็นศาสตร์มัยังไงนี่นี่ละไก่เป็ดตายเันยควานมาต้องตกใจเ้ยทุกคน เสียงเข้าจุดผู้จากจุดเห็นยังบูพึ่งกัน

มีีเยงพ่อขอบใจทุกคนที่เขามาเบ่งวิดีโอสองห้องเด้อ ฝากคุณทีมาเบิงใหม่ติดต,ตามสองหน่อยๆของเฮ้าในเด้อทุกคนเดี๋ยวมือนาสิพ้าไปไปกินยังค่ะติดตามเบิงเนาะม้อนี่ขอจบคลิปไปก่อนบรรยากาศให้เบิงเด้อทุกคนม้อนี่บ่ไดก้กินอยู่เฮื่อนก็เลยว่าได้มาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิงเป็นหารอาหารหรือว่าอาหารตำสมนี่แหละ